ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับ thongjan chanel อีกคือเก่าครับผม พ้อกันเป็นวันเสาร์ที่สอง พฤษภาคมเนาะครับ สองห้าหกสาม มื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปตั้งใดมา เป็นวันหยุดของ thongjan chanel บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับบ่ได้ไปเฮ็ดงานโรงเรียน ก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาเบิ่งสวนเนาะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งสวนข้างบ้านข้างเรือนที่เราปลูกไว้กินเองครับผม นี่ก็เป็นบักเขือครับ ครับ <laughs> นี่ครับท่านนั้นก็เป็นกกบักแข้งครับ กกบักแข้งกับหอมตะไคร้ครับทางนั้น กับต้นหน้ากระตาสีชมพูก็เป็นบักพริกครับ ผมเข้าไปบ่ได้ครับ เข้าไปไกลๆบ่ได้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งไกลๆนะครับเนาะมุมไกล มุมกล้องไกลๆตัวนี้ก็เป็นบักเขือตัวนี้ปลูกใส่กระสอบครับ ปลูกใส่กระสอบ พาพี่น้องมาเข้าสวนนี่เป็นบุรพาครับ บุรพาเพิ่นปลูกใส่กล่องโฟม ครับผม ปลูกใส่กล่องโฟม ข้างบ้านทั้งเว้นตกครับมื้อนี้มื้อนั้น ถ่ายให้เบิ่งข้างบ้านทั้งเว้นออกครับกับหลังครัวมื้อนั้น มื้อนี้เป็นข้างบ้านทั้งเว้นตก ครับผม เบิ่งเอาพี่น้องปลูกไว้กินเองครับผม มะเขือก็กำลังเป็นดอกครับ เขือกำลังเป็นดอก พอได้อยู่ได้กินครับบ่ค่อยได้ซื้อครับผม เพราะว่าผักบักเขือบักพริก อยู่ในสวนข้างบ้านหลังครัวมีเบิดครับ เต็ม ข้างทางก็มีครับ ส้มขามก็หาง่ายๆนะครับพี่น้อง คือเราปลูกเราบ่ให้มันขึ้นสูง ยอดมะขามอ่อน เราตัดงามันลง มันก็ป่งเป็นยอดให้กินตลอดปีครับ <coughs> คือต้นขาม เอาสิดัดแปลงเอา บ่ให้มันขึ้นสูงครับ นี่ก็เป็นตะไคร้ครับ ตะไคร้เอามาปลูกใหม่ใส่กะละมังครับผม ตะไคร้มาปลูกใหม่ใส่กะละมังไว้จะกินเจ้าของครับ มันจังบ่ได้ไป หาขอน้ำหมูเพิ่นครับผม ครับตะไคร้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกใส่กระถาง <coughs> ต้องลองเฮ็ดเบิ่งครับ ปลูกใส่กระถางกินลองเบิ่ง คือผมเฮ็ด ครับผม นี่ก็เป็นผักเปครับนี่ เป็นผักเปครับตัวนี้ เป็นผักเป ไว้ถ้าใส่ลาบใส่ก้อยใส่ซั่วไก่ลาบไก่ บ่อึดครับ เทิงๆหัวผมนี่ก็แม่นบักนาวครับ มะนาวครับ ลูกหลายอยู่เด้ครับมะนาว ลูกน้อยก็หลายครับ มันมันเป็นไม้ หน่วยสิพอกินเลยก็ได้นี่ครับนะ หน่วยใหญ่ครับ เทิงๆแฮงหลายครับผม <laughs> บ่ได้ซื้อครับบักนาวผมบ่ได้ซื้อมันเป็นหน่วยตลอดปีเลยนะครับนี่ มันบ่เลือก บักนาวนี่ผมตอนปลูก ได้สองปีแล้วครับนี่ เป็นหน่วยตลอดครับนี่ ผมปลูกปีแรกมันก็แตก ยอดแตกกิ่งงาสาขามันออก ปีที่สองมาก็เป็นดอกเลยครับ ผมปลูกไว้สองต้นเนาะครับ บักนาว หลายผุนขึ้นเทิงหลังคา ผมว่าสิตอนปลูกอีกอยู่ครับบ่ทันมีเวลา บ่ทันมีหม่องปลูกครับ ทันมีหม่องปลูกอยู่ เพราะว่า มันต้องใส่ปอกครับ ในเงาเพิ่นนี่ก็ ปุ๋ยธรรมชาติครับ เป็นใบไม้เป็นเปลือกข้าวโพดเป็นอันนี้เอามาถิ่มใส่เบิดครับผสมกับขี้ควาย มันก็เป็นปุ๋ยชีวภาพครับ บ่มีปุ๋ยเคมี <coughs> ถัดกันมานี่ก็เป็น กระถางหอมผักขะแยะครับสะระแหน่ ครับ กระถางหอมผักขะแยะ จะปลูกไว้มันบ่ทันงามครับปลูกใหม่กำลังแตกแหนงออก <coughs> เนาะครับเนาะ มีอยู่สองกระถางสามกระถางครับสะระแหน่ นี่กระถางหนึ่งครับกระถางที่แรกเนี่ยมันกำลังแตกออกนะครับเนาะ ใบหน่อยๆกำลังแตกออก <coughs> กระถางที่สองครับ ใบหน่อยเพิ่งกำลังแตกออกแซวเลยครับ ลองเห็นบ่เด้อครับพี่น้อง กระถางที่สามเพิ่นกำลังซ้ำใหม่ มันบ่หลายครับเพิ่นใส่บ่หลายตัวนี้มันมีอยู่สามสี่ต้น กำลังซ้ำใหม่มันบ่ทันแตก ยอดแตกหยัง <coughs> ไปเบิ่งทางนั้นอีกครับ เข้าไปทางใน ครับ ต้นเป็นกระถางหอม ต้นหอมครับหอมเลยต้นหอมเลยครับผม ต้นหอมเลยเพิ่นเฮ็ดใหม่ มีอยู่สามกระถางครับผม สามทาง นี่ครับเฮาเฮ็ดไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะครับเนาะ จะได้ก็ได้กินครับเฮาปลูกไว้แล้วก็ดูแลเอาดีๆ ข้างในก็เป็น อันนั้นครับบักทั่วครับนั่น ผมเข้าไปบ่ได้มันคากระถางหอมเป็นบักทั่วบักเขือ ตะไคร้เนาะครับข้างใน คากระถางหอมผมเขาพาพี่น้องเขาไปเบิ่งไกลๆบ่ได้ครับผม <coughs> ทางผมก็เป็นต้นบักนาวครับนะ ก็เข้าไปพาพี่น้องเขาไปเบิ่งบ่ได้คือกัน ต้นนั้นเป็นต้นแรกที่ผมเอามาปลูกครับมันเป็นต้นใหญ่แล้วครับผม บักนาวน้อยบ้านเฮา อืม นาวน้อยบ้านเฮาครับนี่ เทิงๆนี่ก็แม่นกกขามครับ ผมให้เพิ่นห่านงาให้ กำลังเป็นดอกครับผม ยามได้บักขามสุกก็เอาอยู่นี่แหละครับ เฮ็ดส้มเฮ็ดแซว ยามมีใบก็กินใบครับ มีหน่วยก็กินหน่วย มันบ่อืดครับ ถ้าเราเฮ็ด ข้างเรือนผมสิมีแต่กกไม้เลยครับ ร่มรื่นเย็นดีครับผม นี่ก็เป็นกกม่วง กกม่วง แต่ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นบักม่วงหยัง เว้าให้เพื่อนๆฟังบ่ได้ อธิบายให้ฟังบ่ได้ครับ เพราะว่ามัน จักเอาบักม่วงหยังมากินแล้วมันเกิดขึ้นเองครับนี่ ต้นนี้มันเกิดขึ้นเอง ครับ นี่คือบักนาว ต้นที่สองครับ ที่ผม ปลูกไว้ ปลูกใหม่เลย ที่ผมปลูกไว้ใหม่นี่ สองปีที่ผ่านมานี่ ต้นที่ผมที่ผมให้เบิ่ง ก่อนนั้นน่ะมันเป็นต้นเก่าครับ เป็นต้นเก่าของเขา ผมก็ตอนออกมาจากต้นนั่นแหละครับ มาเฮ็ดนี่ คือว่าผมก็ได้ไปเรียนกศนครับ ได้ความรู้มาจากคุณครูกศนเพิ่นสอน ผมก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ผลครับ ถ้าเราเฮ็ดเรารู้เราต้องเฮ็ด นะครับ ถ้ารู้เราบ่เฮ็ด มันก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นบ่เป็น ถ้าเราเฮ็ด ถ้ามันเป็นเราก็ได้ผลผลิตครับผม มีบักนาวไว้กินตลอดปี นี่ครับ หน่วยเพิ่นเด้อ เบิ่งเด้อ บ่ได้ซื้อเด้ครับ หน่วยเพิ่น บ่ได้ซื้อครับ บ่ได้ซื้อบักนาวกินเลยผม มันเป็นต้นไม้อ้อมเรือนเลยครับ ทั้งหน้าบ้าน ทั้งข้าง แต่ถ้าผมบ่ตัดตัวทางตะวันออกออก มันใกล้สายไฟแรงสูง โอ้ย ร่มรื่นดีครับ ทางตะวันตกบ่มีสายไฟผมเลยบ่ตัด ปล่อยให้เพิ่นขึ้นไปเลย ได้อากาศ เย็นเย็น กลางวันครับผม นะครับ มันสิเข้าข่ายพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่าเด้ ปลูกต้นไม้ไม่ต้องปลูกครับ คือปลูกต้นหนึ่งต้นที่สองที่สามเราก็บ่ต้องปลูกนะครับ เพราะว่ามันเวลามันเป็นหมากเป็นผล มันหล่นลงเพิ่นสิหมายความว่าจั่งซี้บ่จักผมก็บ่เข้าใจคือกัน มันหล่นลงมา มันก็เกิด ครับผม มันก็เป็นต้นน้อยสองปีสามปีไปก็เป็นต้นใหญ่นั่นสิแม่นจั่งซี้บ่จักเพิ่นว่าปลูกต้นไม้ไม่ต้องปลูก ปลูกต้นเดียว แต่มันสิได้หลายต้นยามมันมีเป็นดอกเป็นผลเป็นหมาก หมากแก่สุกแล้วมันหล่นลง มันก็สิเป็นต้นใหม่ เป็นหลายต้นบาดนี้ครับผมนะครับเนาะนี่ครับผมก็สิให้เบิ่งบักนาวนี่ครับฝุ่นขี้งัวครับนะฝุ่นขี้งัวที่ผมเอามาใส่ก่อนสิปลูกนำผมไปเอาขี้เลื่อยเด้อครับ ขี้เลื่อยมาผสมกับดิน กับขี้ขี้เลื่อยสามปอกละสามกระสอบครับ ดินปอกละสองสอบ ขี้งัวปอกละสอบ ผมผสมเข้ากัน แต่ว่าเพิ่นงามเพิ่นเป็นหน่วยไวมันได้จุลินทรีย์จากพืชดิน คือมันบ่มีเคมีเลยนะครับ ผมที่ผมใส่อยู่นี่มีแต่จุลินทรีย์ครับ เป็นแนวไล่สีดเพลี้ยสีดแมลงผมก็แช่ขี้เถ้าไฟครับ ขี้เถ้าเราดังไฟ มันจะออกคิ้วๆเด้อครับเราแช่น้ำแล้วเราก็กรองเอาตัวใสมันครับผม ผมก็จำมาจาก YouTube คือกันนะครับ นี่ก็ได้ เลยเอามาเฮ็ดลองเบิ่งก็ได้ผลดีครับ จากใบกูดๆใบมันสิยืดออกครับผม ถ้าเราเฮ็ดได้เราเฮ็ดเราเฮ็ดกินเองนี่เราบ่ต้องใช้เลยครับ เคมีครับผม นี่แหละครับ thongjan กับพาเบิ่งส่ำนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าบ่ได้ออกไปทำงานบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่โรงเรียนมาจั่งใดก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์แหน่เด้อครับเด้อกดกระดิ่งกดติดตามให้ผมแหน่ครับ สวัสดีครับ